แฟนๆนะครับไปร่วมกัน birthday ด้วยนะครับ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยแต่ท่านเกิดวันที่
ครับ
9 นะ
จริงๆแล้ว
แต่ว่าเอาความสะดวกก่อนครับเลยจัดงานวันอาทิตย์ที่
ครับ
6 ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปพบกันนะครับวันนั้น
เราในฐานะครอบครัวคนมวยลูกหลานของท่านก็ขอให้ท่านนายกสมชาติสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นที่พึ่งเป็นร่มโพร่มไทรของคนวงการมวยกันต่อไปครับ ไปบนเวทีครับตามกันต่อครับ แม่คู่แรกเห็นแล้วนะครับ มวยสังเวียนนี้สังเกตมาหลายคู่แล้วคุณเมื่อกี้คุณพิเชษถ้าเปิดเกมมีโอกาสครับมีโอกาสนะครับ
ชอบทั้งสองคนเลยนะ
ชอบทั้งสองคน
คู่นี้ ชอบแดงคือเพชรน้ำเอกแหมประเภทสูงยาวได้ช่วงนะครับอนาคตสดใสส่วนชอบเพชรเมืองกันก็ประเภทโอ้โหเรียกว่าคนเหล็กเลยครับ หนึ่งในตระกูลคนเหล็กครับต้องนี่เลยครับเพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์ ต้านไหวหรือเปล่าเพชรน้ำเอก บูมเด็กเซียนวันนี้ ทีมเชียร์มาเพียบเลยครับ
ติดตามชมครับนี่คือหนึ่งในชุดของบูมเด็กเซียนนะครับเมื่อวานนี้สองพยัคฆ์โชว์ฟอร์มถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเขาเรียกว่าคู่สุดท้ายโอ้ยนี่ครับเตะซ้าย ขวานะครับแหมลีลาชั้นเชิงตั้งรับนะครับเพชรน้ำเอกจังหวะสองครับ ขณะที่เพชรเมืองกันนี่ประเภทหินอยู่แล้วเขาเรียกว่าโดนเท่าไหร่ก็ทนได้ทนไปทนได้ทนไปผมโดนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เดินเข้าไปนะครับรับอาวุธก่อนพ่อบุญรับเตะขวาไปทีนึงอย่าออกอาการให้เห็นเท่านั้นแหละครับ
คนหนึ่งยาวคนหนึ่งสั้นต้องเปิดเกมนะครับ ประเภทแรดเรียกพี่อยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรเมืองการช.5 พยัคฆ์ หรือว่าสจ.เปียกอุทัยนะครับ โอ้ยสายหน้าอ้าวครับ เตะไม่ยุบจะเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวครับถ้าเจาะแล้วขาไม่แตกจะทำยังไงดีคุณพิเชษ
ตั้งเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนนะครับ แม่ ยอดเหล็กเพชรนี่ย่อส่วนชัดๆเลยนะครับแต่ว่ายอดเหล็กเพชรนั้นประเภทซ้ายครับ ถนัดซ้าย ส่งคล้ายๆครับขยับเดินครับ คำถามอยู่ที่ตรงนี้นะครับว่าจะต้านไหวหรือเปล่า นะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าการทำมวยของบูมเด็กเซียนครับ ทำมวยออกมาก็มีคุณภาพครับ นี่ลิงมาสองนี่เอาละครับ ได้ช่วงครับหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดระวังหล่นนะครับทางด้านของเพชรน้ำเอก
ว่าจังหวะในช่วงท้ายเกมนะครับตอนนี้ เริ่มเปิดเกมลุกเข้าใส่แล้วครับเพชรเมืองกัน ประเภทอย่างแข็งนะครับอย่างหิน สู้ยิบตานะครับยกที่หนึ่ง ซ้ายครับ เพชรน้ำเอก แม่ลีลาชั้นเชิงนี่ทีมงานบูเด็กเซียนนี่ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับ ภายใต้การสนับสนุนของ ทนายเคนะครับคำอินภูลคองตันลำโพ33ค่ายดังนะครับค่ายดัง ค่ายของทนายเคนะครับลำโพง33คือค่ายภูมิเด็กเซียน หมดเปิดฉากเร็วแรงสปีดแล้วนะครับ ขณะที่ เพชรน้ำเอกครับรอดักสวยๆนะครับอ้าวโดนขานะครับโดนขาเข้าไปจังหวะดันแทงโต้
ครับสับยางครับ สไตล์ของมวยมุมน้ำเงินอยู่นะครับ ทางด้านของเพชรเมืองกาญนี่ครับเจาะยางคว้ากระจกแล้วก็สับมวยเขาว่ากันอย่างนั้น เด็กดื้อเด็ก หินเด็กอึดครับเด็กคนนี้เป็นลูกรักอีกคนหนึ่งของชายสุโขทัยครับเพชรเมืองกาญ ไม่ต้องบอกครับรู้หน้าที่มีวินัยครับคุณพิเชษฐ์
นี่แหละครับสภาพร่างกายจึงแข็งปังไปทั้งร่างกายนะครับ เพชรน้ำเอกโอ้ยโดนท้องโดนมานี่เป็นบททดสอบโอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ
จามฟันด้วยศอกขวาครับ หงายท้องเหยียดยาวนะครับแม่กำลังจะบอกว่าเป็นบททดสอบ
เดี๋ยวต้องรอคู่ต่อไปนะครับ เพราะว่าคู่ต่อไปก็คือทันเทพนะครับรออยู่นะครับมาทันเทพกับแซมสันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
ศึกสอสมหมายในยุทธจักรนักมวย เวทีนักสู้บนพื้นผ้าใบที่เดิมพันด้วยหัวใจล้วน